เอาให้มันโหดแล้วคุณพูดไปแล้ว FC หน้าเวทีคือเครียดหน่อยใจเลยสินะเอาโหดที่สุดเลยนะโอเคมาจับมือ
ได้มาดิ
โอเคเอาเต็มที่ เตรียมตัว จะดราม่าครั้งนี้แหละ FC จะน้อยใจให้ปายว่าปายด่า
เฮ้ย เสียงดังทำไมวะ เฮ้ย จะเสียงดังกันทำไมเนี่ย
ลง
คือจังมึงไล่ไก่นี่แหละ
เดี๋ยว ถามหน่อยครับ
คือกันล่ะไอ้กับน้องเขากันล่ะ
ถามหน่อยกลัวไหมครับ
มันจะไปญาติจะได้ลูกน่ารักมันออกปะนั่น
ลูกน่ารักลูกน่ารัก
ลูกน่ารักออก
อันนี้คือด่าไปแล้ว
เออด่า
จริงๆ
รู้อยู่ไม่ได้ไม่เชื่อรู้อยู่ว่าด่าอย่างนี้แหละรู้อยู่
เออ
ฮะ ไม่เคยกลัว
เฮ้ย ไม่มีอะไร พูดเฉยๆ
อ่ะคุณลองด่าผมแล้วทำให้ผม เกลียดดูเอา
เฮ้ย สิมาแนมนายจริงๆได หันไปทางบน
ก็เขามักแหมเขาขอคู่ละแหม
มันแนมมาทางนี้บ่ได้
เออ
หันไปทางบน เสียงไปดีๆหรือเสียงด้วยน้ำตา
คือจะมึงไล่ไก่นี่ <laughs> คือจะมึงบอกกับไก่นี่ชิวชิวชิว ทีนี้ก็รู้สึกกูอยู่แบบนั้นไหม เหมือนไล่ไก่ชิวชิวชิว